สวัสดีครับวันนี้ เราจะมาแนะนำ หรือมาแชร์วิธีการ ล้างทำความสะอาดเครื่องซักผ้า ฝาหน้านะครับผม นี่ครับ ของผมก็จะเป็นยี่ห้อนี้เลยนะครับผม ฝาหน้าก็ เป็นอินเวอร์เตอร์สิบเอ็ดกิโลนะครับ ก็หลังจากที่เราซักผ้า นานไปนะครับมันก็จะมีพวกเศษโคลนเศษตะกัน ดังนั้นเราต้องมีการทำความสะอาดล้างนะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็จะมีเป็น น้ำยาหรือเป็นผงที่ใช้ในการล้างทำความสะอาดเครื่องซักผ้า ก็หลังจากที่เราก็จะมีการฉีก ฉีกแล้วก็ใส่ใส่เข้าไปเลยครับ อาจจะเป็นก้อนสองก้อน แล้วก็ใช้โหมดนี้ครับผม ล้างถังนะโหมดล้างถัง เครื่องซักผ้าก็จะทำการล้าง ก็จะมีการฮีทให้ความร้อนไป ก็หลังจากล้างเสร็จแล้วก็ยังไม่พอนะครับเดี๋ยวเราต้องมาทำการ ล้างคีนพวกเศษโคลนเศษตะกัน ต่างๆที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับผม ครับผมหลังจากที่เรา ใช้โปรแกรม ล้างถังเสร็จแล้วแล้วก็เปิดฝาออกมา หลังจากนั้นเราจะตามมา ทำความสะอาดโคลนที่อยู่ ด้านล่างของถังอีกอีกอีกรอบนะครับผม เราก็จะมาทำความสะอาดด้านล่างของถังอีกรอบนะครับผม โดยจากตรงนี้เลยก็จะกด กดเปิดออกมาแล้วก็จะ ทำการ เดนน้ำออกแล้วก็ จะเอาไปล้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันนี้ก็จะเป็นแนวทางนะครับผม ส่วนตัวผมผมจะใช้ผ้ารองนะครับ ก็ใช้ผ้ารอง แล้วก็เผื่อ น้ำมันหกแล้วก็ไหลไปแล้วก็เดี๋ยวใช้กระมังรอง จุกเดนนะครับเดี๋ยวก็จะตามนี้เลยนะครับผม
อาจจะไม่เห็นนะ
ครับผมเดี๋ยวก็จะ ทำการ หมุน หมุนไปฝั่ง ทวนเข็มนาฬิกาแล้วก็ ดึงท่อเดนออกมานะครับ เพื่อระบายน้ำก่อนแล้วค่อยถอดออกมา หรือว่าเราต้องเดนน้ำออกมาก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับก็จะมีน้ำส่วนหนึ่ง ที่ยังเหลือ เหลืออยู่ใต้ถังนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอา น้ำนี้ไปทิ้งก่อนนะครับผมน้ำก็มีค่อนข้างเยอะอยู่ ก็เดี๋ยวเอาน้ำไปทิ้งก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ สังเกตดูครับน้ำก็จะมี เศษโคลน บ้างนิดนึงนะครับผม
เค
น้ำก็เหลือนิดนึงหลังจากน้ำหมดแล้วเราก็ถอดตัวฟิลเตอร์ออกมาดูนะครับว่า โคลนหรือว่าตะกันมันเยอะแค่ไหนนะครับ ก็ปิดจุกเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็หมุนออกมานะครับ หมุนทวนเข็มครับถอดออกมา ครับผม ก็จะเห็นเศษโคลนเศษตะกันนะครับ นี่นะครับ ขนาดนี้เราล้างก็ บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพวกเสื้อผ้าของเรามันก็จะมี โคลนมีฝุ่นมีอะไรแล้วก็พอเรา ซักไปมันก็จะมาสะสมอยู่ด้านล่างนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็หลังจากที่ล้างเครื่อง ใช้โปรแกรมล้างถังฮีทให้ความร้อน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมา ขั้นตอนสุดท้ายก็มาถอดตัวคล้ายๆฟิลเตอร์ครับ ก็เอาไปล้างอีกทีทำความสะอาดอีกทีครับ ก็เดี๋ยวผมเอาไปล้างก่อนนะครับ
นี่ครับเป็นเศษโคลนเศษตะกันที่ออกมาจากฟิลเตอร์นะครับ แล้วเราจะอะไร ถือว่าโอเคครับ คราบต่างๆออกไปหมดแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำความสะอาดตรง ตรงที่ตัวเครื่องเดี๋ยวเราทำความสะอาดที่ตรงที่ตัวเครื่องแล้วก็ใส่กลับตัวนี้เข้าไปนะครับ
นี่ครับเดี๋ยวเราจะส่องไฟดูคราบตะกันที่อยู่ข้างล่างว่า มันจะมีแค่ไหน ไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่า เบื้องต้นนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเศษ เศษนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดตรงนี้ออกอีกนะครับ ไม่งั้นก็จะสะสมเวลาเครื่องล้างแล้วก็ มันก็จะหมุนมีโอกาสที่ พวกโคลนพวกนี้จะขึ้นไป ติดเสื้อผ้าเราได้นะครับผม นี่รูปนี้น่าจะชัด มุมนี้ชัด โอเคครับผมจุดนี้ เดี๋ยวเราจะทำล้าง ทำความสะอาดก่อน ก็ทำผ้าเช็ดก็ได้ครับผม หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวมาดูกันว่า คลีนไปสะอาดขึ้น ครับผมคราบนี่ก็ไม่มีแล้วนะครับผม สะอาดขึ้นแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็มา ใส่ฟิลเตอร์เข้าไปเหมือนเดิม ครับจะมี ทางตั้งตรงนี้ครับขึ้นครับ แล้วก็ แล้วก็ปิดนี้ไปเลย แล้วก็หมุน นี่ครับหมุนบิด บิดเข้าไป มันก็จะตึงลงล็อกพอดีนะครับผม สมมุติเวลาใครที่จะ ล้างเนาะก็จะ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 เป็นล็อกอยู่แล้วก็บีบบีบเข้าหากัน แล้วก็ดึงออกมาครับผมปึ๊บ น้ำ น้ำมันก็จะไหลออกแล้วก็หาถังหาอะไรรองกระมังรองครับผม เสร็จปุ๊บพอน้ำหมดแล้วก็ ดันขึ้นแล้วก็หมุนหมุนออกก็จะหมุนฝั่งนี้นะครับทวนเข็มนาฬิกา ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บตรงนี้แล้วก็ออกได้พอเข้าแล้วก็ หมุนกลับเข้าไปผม ตามเข็มนาฬิกา ปึ๊บมันก็จะลงล็อกมันพอดีเลยเป็นแนวตั้ง ครับผม ประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่มี เครื่องซักผ้าเนาะ ฝาหน้า ผมเข้าใจว่าน่าจะคล้ายๆกัน ก็จะมีลายเดินข้างล่าง สามารถ ทำตามได้เลยครับผม ฝาหน้าทำความสะอาด หลังจากที่เราซักมันก็จะมีพวกคราบต่างๆ ก็จะลงไปไปกองอยู่ข้างล่างนะครับผมแล้วก็ต้องเคลียร์ข้างล่างถ้าเราไม่ทำความสะอาดสักพักพอเรารันเสื้อเครื่องซักผ้าไปซักไปเรื่อยๆ พวกโคลนพวกตะกันนี่ก็จะขึ้นมา เกาะ เสื้อผ้าของเรานะครับผมกลายเป็นว่าซักไม่สะอาดนะครับ ก็สำหรับ ใครที่ มีเครื่องซักผ้าคล้ายๆกันก็ลอง นำ วิธีการนี้ไปใช้ได้นะครับสำหรับใครที่รู้แล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับขอแนะนำ แชร์ประสบการณ์ความรู้ให้กับผู้ที่ไม่รู้นะครับผม ก็คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมขอบคุณครับสำหรับติดตามรับชมครับผม